ณบ้านหลังเล็กที่อบอวลด้วยกลิ่นหอมของนมสดและนิทานก่อนนอน มีแมวสีดำสนิทตัวหนึ่งอาศัยอยู่ มันมีนามว่านิทรา ขนของมันดำขลับราวกำมะหยี่แห่งรัตติกาลที่ลึกที่สุด แต่สิ่งที่พิเศษกว่านั้น คือดวงตาสีทองอร่ามของมัน ที่ทอประกายระยิบระยับ ราวกับเก็บดวงดาวนับล้านไว้ข้างใน นิทราไม่ใช่แมวธรรมดา ในขณะที่ทุกคนในบ้านหลับไหล ภารกิจของมันเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้น ทุกค่ำคืน เมื่อเสียงลมหายใจของตะวันและพันดาว สองพี่น้องเจ้าของบ้านเริ่มสม่ำเสมอเป็นสัญญาณแห่งการหลับลึก นิทราจะค่อยๆลุกจากเบาะนุ่มข้างเตาผิง ร่างของมันเคลื่อนไหวเงียบเชียบดุจเงา มันกระโดดขึ้นไปบนเตียงของตะวันอย่างแผ่วเบา ก่อนจะค่อยๆเดินทางเข้าสู่ดินแดนที่เรียกว่า ความฝัน คืนนี้ตะวันกำลังฝันว่าเขากำลังวิ่งหนีอะไรบางอย่างในป่าทึบ เงาดำทะมึนไล่ตามเขามาติดๆ เสียงหัวใจของเด็กชายในฝันเต้นระรัวด้วยความหวาดกลัว ทันใดนั้นเอง นิทราก็ปรากฏกายขึ้นในความฝัน ร่างสีดำของมันไม่ได้ดูน่ากลัว แต่ดวงตาดั่งดวงดาวกลับส่องสว่างนำทาง มันเดินเข้าไปคลอเคลียข้างๆตะวันในฝัน ขนอุ่นๆของมันเสียดสีกับขาของเด็กชาย พร้อมกับเสียงครางในลำคอที่ดัง ครืด ครืด เป็นท่วงทำนองแห่งความปลอดภัย นิทราใช้หางนุ่มฟูของมันปัดป่ายยังเงาดำทะมึนนั้น ความกลัวที่จับตัวเป็นรูปเป็นร่าง ค่อยๆจางหายไปเหมือนหมอกที่ถูกลมพัดสลายไปจนสิ้น เหลือเพียงเศษเสี้ยวเล็กๆสีเทาหม่นลอยคว้างอยู่ นิทราจึงใช้อุ้งเท้าหน้าตะปบเศษเสี้ยวแห่งฝันร้ายนั้นเก็บเอาไว้ ก่อนจะเลียมือทำความสะอาดให้เด็กชายในฝัน แล้วเดินจากไปอย่างเงียบเชียบ เพื่อไปเยี่ยมเยียนความฝันของพันดาวต่อไป
หลังจากปัดเป่าความกลัวให้ตะวันแล้ว นิทราก็ย่างสามขุมไปยังเตียงของพันดาว เด็กหญิงผู้พี่กำลังขดตัวอยู่ใต้ผ้าห่ม ริมฝีปากเม้มแน่น บ่งบอกว่าเธอกำลังเผชิญหน้ากับเรื่องราวที่ไม่น่ายินดีในความฝันของเธอ นิทราหลับตาลงครู่หนึ่ง ก่อนจะปล่อยให้ตัวเองดำดิ่งสู่โลกจินตนาการของเด็กหญิง ภาพที่ปรากฏคือทะเลสาบกว้างใหญ่ที่ไม่มีที่สิ้นสุด แต่น้ำในทะเลสาบกลับไม่ใช่สีฟ้าใส มันเป็นสีเทาขุ่นและมีรสเค็มของน้ำตา พันดาวกำลังนั่งอยู่บนเรือกระดาษลำเล็กที่โคลงเคลงไปมาอย่างน่าหวาดเสียว เธอกำลังร้องไห้สะอึกสะอื้น เพราะในฝันนั้น เธอทำตุ๊กตากระต่ายตัวโปรดหายไป และหาเท่าไหร่ก็หาไม่พบ ความเศร้าโศกเสียใจได้สร้างทะเลสาบแห่งนี้ขึ้นมา
นิทรากระโดดลงบนเรือกระดาษอย่างนุ่มนวลจนเรือไม่ไหวติง มันไม่ส่งเสียงร้อง แต่กลับใช้หัวถูไถที่แขนของพันดาวเบาๆ เป็นการปลอบโยน ดวงตาสีดาวของมันจ้องลึกลงไปในทะเลสาบน้ำตา ทันใดนั้น ประกายดาวจากตาของมันก็โปรยปรายลงบนผืนน้ำทำให้เกิดระลอกคลื่นเล็กๆ ที่ส่องแสงระยิบระยับ ที่น่าแปลกใจคือ เมื่อแสงดาวตกกระทบที่ใด น้ำตาก็เริ่มเหือดแห้งไป เผยให้เห็นพื้นทรายสีขาวสะอาดที่อยู่เบื้องล่าง และบนพื้นทรายนั้นเอง ตุ๊กตากระต่ายตัวโปรดของพันดาวก็นั่งรออยู่ พันดาวในฝันหยุดร้องไห้และยิ้มออกมาอย่างดีใจ เธอโผล่เข้ากอดตุ๊กตาและนิทราแน่น ความเศร้าได้มลายหายไปแล้ว เหลือเพียงหยดน้ำตาแห่งความเสียใจหยดสุดท้ายที่ยังคงลอยอยู่ นิทราจึงเก็บหยดน้ำตาสีเทาขุ่นนั้นไว้ในอุ้งเท้าของมันอย่างระมัดระวัง ภารกิจในค่ำคืนนี้ของมันใกล้จะสมบูรณ์แล้ว หลายคืนผ่านไป นิทราสังเกตเห็นว่า ฝันร้ายของเด็กทั้งสอง เริ่มมีรูปแบบที่คล้ายคลึงกันมากขึ้น มันไม่ใช่แค่ความกลัวที่เกิดขึ้นแบบสุ่ม แต่เหมือนมีบางสิ่งกำลังกระซิบเรื่องน่ากังวลใส่ความฝันของพวกเขา คืนนี้เองที่นิทราตัดสินใจว่าไม่เพียงแค่ปัดเป่าฝันร้าย แต่จะตามหาต้นตอของมัน เมื่อเด็กทั้งสองหลับลึก นิทราไม่ได้เข้าไปในความฝันของใครคนใดคนหนึ่ง แต่มันกลับเพ่งสมาธิไปยังรอยต่อระหว่างความฝันของทั้งสอง ที่ซึ่งมันสัมผัสได้ถึงพลังงานขุ่นมัวที่กำลังก่อตัวขึ้น มันเดินตามความรู้สึกนั้นไป ในโลกแห่งจินตนาการ ร่างของมันลอยผ่านพื้นห้องนอน ทะลุเพดานขึ้นไปยังห้องใต้หลังคาที่ถูกลืม ในความฝัน ห้องใต้หลังคาเต็มไปด้วยหยากไย่แห่งความทรงจำที่ถูกทิ้งขว้าง และกล่องที่เก็บซ่อนความกังวลใจไว้ ที่มุมห้องที่มืดที่สุด มีเงาสีเทากลุ่มหนึ่งกำลังกระซิบกระซาบ มันคือเงาแห่งความกังวลที่เกิดจากเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ในตอนกลางวันของเด็กๆ เช่น การบ้านที่ยังทำไม่เสร็จ คำพูดที่ไม่ได้ตั้งใจของเพื่อน หรือของเล่นที่พังไป เงาเหล่านี้จะรวมตัวกันในตอนกลางคืน และถักทอเรื่องราวเหล่านี้ให้กลายเป็นฝันร้าย นิทราไม่ได้เข้าไปต่อสู้กับเงาเหล่านั้น มันรู้ดีว่าการต่อสู้จะยิ่งทำให้เงาแข็งแกร่งขึ้น แต่มันกลับเดินเข้าไปอย่างสง่างาม ดวงตาดั่งดวงดาวของมันสาดส่องไปทั่วห้อง ความอบอุ่นจากตัวมันแผ่ซ่านออกไป มันเดินวนรอบๆเงาแห่งความกังวล แล้วก็เริ่มทำในสิ่งที่แมวทำได้ดีที่สุด มันเริ่มส่งเสียงคราง ครืด ครืด เสียงนั้นไม่ใช่แค่เสียงธรรมดา แต่เป็นเสียงแห่งการยอมรับและการให้อภัย มันบอกกับเงาเหล่านั้นว่า ไม่เป็นไรนะ เรื่องแค่นี้เอง ทำให้เงาที่เคยจับตัวกันแน่น เริ่มคลายออกและจางลง นิทราซุงเก็บเส้นใยแห่งความกังวลที่เหนียวและพันกันยุ่งเหยิงนั้นไว้ในอุ้งเท้าอีกข้าง แม้ว่านิทราจะทำให้เงาแห่งความกังวลอ่อนกำลังลง แต่เศษเสี้ยวที่ทรงพลังที่สุดยังคงหลงเหลืออยู่ มันคือความกังวลเกี่ยวกับคำสัญญาที่ตะวันให้ไว้กับพันดาว ว่าจะช่วยเธอซ่อมบ้านตุ๊กตา แต่แล้วเขาก็ลืมสนิทเพราะมัวแต่ไปเล่นกับเพื่อน ความรู้สึกผิดของตะวันและความน้อยใจของพันดาว ได้รวมตัวกันกลายเป็นฝันร้ายที่รุนแรงที่สุดเท่าที่นิทราเคยเจอ คืนนั้นความฝันของเด็กทั้งสองเชื่อมต่อกัน กลายเป็นห้องนอนของพวกเขาเอง แต่กลับมีพายุฝนโหมกระหน่ำอยู่ข้างในห้อง สายฝนคือความเสียใจ ฟ้าร้องคือเสียงแห่งการโต้เถียง และสายฟ้าคือแววตาแห่งความผิดหวัง บ้านตุ๊กตาที่พังวางอยู่กลางห้อง เปียกปอนและดูน่าสงสาร เด็กทั้งสองยืนอยู่คนละมุมห้อง หันหลังให้กันและกันในความฝัน นิทรารู้ว่าลำพังแค่การปลอบโยนคงไม่เพียงพอ มันจึงทำในสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อน มันกระโดดเข้าไปใจกลางพายุ แล้วปล่อยเศษเสี้ยวของความฝันดีที่มันเคยซึมซับเก็บไว้ในใจออกมา ประกายแสงแห่งความสุขจากฝันดีครั้งก่อนๆ ความรู้สึกตอนได้ของขวัญวันเกิด รสชาติของไอศครีมในวันอากาศร้อน ความอบอุ่นจากการกอด ได้เปล่งประกายออกมาจากร่างของนิทรา แสงสว่างเหล่านี้ไม่ได้ขับไล่พายุ แต่กลับโอบอุ้มมันไว้อย่างนุ่มนวล นิทราเดินไปคาบกาวแท่งเล็กๆ ในจินตนาการจากโต๊ะเขียนหนังสือ ไปวางไว้ระหว่างเด็กทั้งสอง แล้วใช้หัวดันมือของตะวันให้ไปแตะที่หลังของพันดาวเบาๆ เป็นสัญญาณของการขอโทษ ในที่สุดพายุในห้องก็สงบลง เหลือเพียงหยดน้ำฝนที่หนักอึ้ง ซึ่งเป็นแก่นแท้ของความเสียใจ นิทราจึงเก็บมันไว้เป็นชิ้นสุดท้ายสำหรับค่ำคืนนี้
ตอนที่แสงแรกแห่งรุ่งอรุณจะสาดส่อง นิทราได้กระโดดลงจากเตียงอย่างเงียบกริบ ในอุ้งเท้าทั้งสี่ของมันที่มองด้วยตาเปล่าไม่เห็น มีเศษเสี้ยวแห่งฝันร้ายที่มันรวบรวมมาตลอดทั้งคืนซ่อนอยู่ เศษเงาแห่งความกลัว หยดน้ำตาแห่งความเศร้า เส้นใยแห่งความกังวล และหยดน้ำฝนที่หนักอึ้งจากคำสัญญาที่ถูกลืม มันเดินผ่านประตูแมวออกไปยังสนามหญ้าหน้าบ้านที่ยังคงชื้นแฉะและเย็นเยียบ อากาศยามเช้าสดชื่นและบริสุทธิ์ บนยอดหญ้าแต่ละใบมีหยดน้ำค้างกอกพราวราวกับอัญมณีที่ธรรมชาติรังสรรค์ขึ้น นิทราเดินไปอย่างช้าๆ มันบรรจงปล่อยเศษเสี้ยวฝันร้ายแต่ละชิ้นลงบนหยดน้ำค้างทีละหยด
ทันทีที่เศษเสี้ยวสีเทาหม่นเหล่านั้น สัมผัสกับความบริสุทธิ์ของหยดน้ำค้าง พวกมันก็เริ่มสลายตัว เมื่อพระอาทิตย์เริ่มทอแสงสีทองอ่อนๆ สาดส่องลงมาอย่างพื้นโลก แสงแดดอันอบอุ่นได้ชำระล้างพลังงานด้านลบที่เหลืออยู่ออกไปจนหมดสิ้น เศษฝันร้ายไม่ได้หายไปไหน แต่มันได้แปลเปลี่ยนเป็นพลังงานบริสุทธิ์กลับคืนสู่ธรรมชาติ เหลือทิ้งไว้เพียงบทเรียนจางๆในใจของเด็กทั้งสอง แต่ความเจ็บปวดและความกลัวได้สลายไปกับไอน้ำยามเช้าแล้ว นิทรานั่งลงเลียอุ้งเท้าทำความสะอาดตัวเองอย่างพึงพอใจ มันมองกลับไปยังหน้าต่างห้องนอนของเด็กทั้งสอง ซึ่งตอนนี้มีแสงแดดอ่อนๆ ส่องเข้าไปปลุกให้พวกเขาตื่นขึ้นมาพบกับวันใหม่ที่สดใส โดยไม่รู้เลยว่า เมื่อคืนนี้ผู้พิทักษ์สีดำสนิทได้ทำงานอย่างหนักเพื่อปกป้องความฝันอันแสนสุขของพวกเขาไว้ นิทราหาวอร์ดหนึ่ง ก่อนจะเดินกลับเข้าไปในบ้านเพื่อหาที่นอนอุ่นๆ และพักผ่อน รอคอยให้รัตการมาเยือนอีกครั้ง